สวัสดีครับ อาจารย์สวัสดีครับผม
ครับ สวัสดีครับสวัสดี
วันนี้
สวัสสวัสดีค่ะอาจารย์
ครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะแม่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เออ
วัน
วันนี้มาเที่ยวต่ออีกแล้วในป่าในดง
วันนี้มาย้อนรอยสถานที่หลวงปู่สวงนะอาจารย์
ครับนั่นแหละ
ที่เขาเรียกอะไรวัดพนมจันทรา
อ๋อแต่ก่อนไม่มีชื่อหรอกแต่พอธุดงค์มาแถวเลาะมาจำปนวงมานี่แหละไอโอบังโก
โอ้มันมีเขามีถ้ำด้วยนะอาจารย์นะ
มาแล้วที่ มีถ้ำแต่ไม่เคยไปเขาบอกว่ามีมีมีอยู่ด้านบน แต่ตอนนี้เดี๋ยวนี้ไม่ไม่โอ้หลายปีแล้วไม่เคยขึ้นไป
ที่
ครับไม่เคยขึ้น
พอดีมาปูแกไม่อยู่งั้นก็จะพาอาจารย์หลอดทำอีกแล้ว
ครับ
เพลอๆอาจารย์มานั่งเอาเลขอยู่นี่ ว่าเลขแม่นนะพนมจันทรา
อ่าถ้าเลขแม่นเนี่ยให้ให้ แต่เดี๋ยวให้ว่างๆมาได้มาได้
อืม
ปู่ขาวคำแก้วก็เต็มเต็มหกสี่
อ๋อ
ทีนี้ครับ
อาจารย์ก็เต็มเต็ม
อ่าครับหก
หกสี่
หกสี่
สี่ นั่นเนี่ย ถ้าออกแปดหกสี่หกหกหกสี่สี่
อ่า
เขียนไว้แล้วแต่ไม่
เป็นยังไงอาจารย์
เสียหลัก
ได้ซื้อ
ดูเลขงวดที่แล้วอาจารย์เข้าเต็มๆนะครับมาดูหลักฐานนะ
ครับก็เข้าครับก็เขียนไอ้ให้เขาที่นู่นเนาะ
ว่า ที่
ครับก็
ปูองค์ดำอาจารย์
หน้าที่นู่นก็เขียนให้อะไรเนาะเขียนให้หกหกสี่เนาะ
หกสี่
หก
หกสี่สี่
เนี่ยนะหกสี่กับเจ็ดเจ็ดสาม
หกซีซีเนาะ
ครับ
อืม ดูของอาจารย์เข้าเต็มๆนะครับอาจารย์ช่วยหน่อยในเลข
อ่านะ ก็ เนี่ยนะ
อันนี้ออกไปแล้วก็ไม่เป็นไรแต่ว่า
อ่าให้ดูเฉยๆให้ดูเฉยๆก็วิ่งหกวิ่งห้าเลยงวดที่แล้วก็เต็มเต็มก็เลยมาจับหกเห็นว่าที่ว่านิมิตนั่นน่ะนิมิตว่าเลขสี่โอ้โหมันลอยเต็มไปหมด
ให้ดูเฉยๆนะครับเป็นแนว ครับ นั่นมีแต่เลขสี่ลอยเต็มเออในคลิป
อ่ามีแต่เลขสี่ก็เลยมาจับหกใส่ครับจับหกใส่
อืม จับหกใส่
แต่อาจารย์ลืมซื้อเลยบ่
ลืมซื้อครับวันวันออกไม่มีอ่า ไปจำลองอีกใบหนึ่ง
อ่า
เอ่อที่แรกเขียนว่าจะส่งใบนั่นนะพอดีไปจำลองเอาลืมลืมหางนี่
แต่อาจารย์ก็ยังถูกอยู่
ครับถูกสองตัวครับ
ถูก
โอ้
ถูกสองตัว
หกสี่แปดแล้วก็หกสี่ตัดให้
ครับ
ล่าง
ครับอ่า
นะคะ
ตัดตัดเป็นสองตัวก็คือหกสี่กับเจ็ดสาม
ค่ะเข้าเต็มๆ
อ่าเข้าอยู่ครับนั่นนะ
นะคะ
ครับวันนี้มาตามต่องวดเลย
ครับตามต่อเป็นเลขคำนวณ
เลขคำนวณไปก่อนเพราะว่าเลข
ครับเลขคำนวณแต่ อ่าเลขนั่งทำไอเลขขวานเลขนิมิตก็รอ
เลขนั่งสมาธิเราเอาเนาะ
ครับรอทีเดียวเลย รอวันวันนู่นอะไปที่ที่เดิม
ที่อาจารย์บอกว่าหกสี่สี่เนี่ย
จะไปที่
คือมีผู้หญิงเขียนให้เนาะ
อ่ามีผู้หญิงเขียนให้
โอ้โหเขียนให้แม่นมากเลยนะคะ
ครับก็คนเดิมเนี่ยนะคนที่เขียนให้ศูนย์สองกับสามสองเนี่ยนะ
จ้ะ
คนเดิม
อ๋อ
ครับเขาตามมาเขียนให้ที่บ้านนะนะวัน
อืม
วันที่ไปรับพี่สาวมาจากโรงพยาบาล
ค่ะ
มาเขียนให้
ครับมาเขียนที่บ้านให้เลย
หกซีซีเลยบอกนั่นอ๋อ
ให้ไม่ให้อ่าให้เก้าสี่เจ็ดแต่ทีนี้มันนานจัดก็บอกให้เอาเก้าเนี่ยอาจจะเป็นหก
อ๋อ
เป็นหก
อ่าเป็นหกก็เลยเอาหกสี่แปดแปดสี่หกไปอย่างนี้
อ๋อ
แล้ว
ค่ะ
อืม
แต่ใครจะกลับ กลับแล้วตัวเด่นก็มีหกก็มีหกมีห้าแค่นั้นแหละครับ
ค่ะแล้วก็ตัดให้สองตัวล่างหกสี่
อ่าห้าหกสี่ธรรมดาเฮ้ที่ว่าผมว่าล่างเนี่ยหมายถึงว่าเขียนข้างล่าง เขียนข้าง
อ๋อ อ๋อใช่ไหมคะ
เลยบอกผิดไปเลยตามเลย
อ๋อบอก
เออเขียนข้างล่าง เขียนข้างล่างตัวที่เขียนให้น่ะนะ
อ๋อ ค่ะแล้วไอ้
ครับ
อืม
ที่ผิดก็คือหกสี่สี่เต็มเต็ม
ครับนั่นน่ะหกสี่ปี
โอ้โห จ้ะ
อ่ะเดี๋ยวอาจารย์เลขได้เลขอาจารย์เลขต่อไปก็มาโชว์เลขอาจารย์เลข
ก็ได้ หก
คำนวณไหมอาจารย์ที่จะให้
อาคำนวณเลขคำนวณครับเลขคำนวณ
คำนวณให้ต่องวดนะคะ
ครับต่องวดครับ
เลขออกปุ๊บได้เลยคำนวณไม่ต้องรอ
ครับได้ได้เลยครับได้เลย อ่า อันนี้วันที่เท่าไหร่งวดหน้าเนี่ย
หนึ่ง
วันนาหนึ่งพฤศจิกา
พอยอบ่
จ้ะผุยหนึ่งผุย
ซีพอยแล้วสิ
อ๋อ นี่นะ
หนึ่งพฤศจิกายนนะครับอ่ะ
หกหก นี่หกหกในงวดก่อนก็เขียนให้จังเนี่ยออกหกหก
อืม
จ้ะ
อันนี้
อ่านี่เป็นเลขคำนวณนะ
ค่ะ
ครับ แล้วจะดูอ่าเจ็ดเก้าแปดศูนย์หนึ่งครับอ่าผมจะมาจับคู่ให้นะอันนี้เป็นคร่าวๆ
อ่ะ ครับ ใครอยากจับนอกอาจารย์ก็ได้เด้อเพราะว่าเลขหลักมีแล้ว
ครับ
โอเบิร์ตมาอีกแล้วบอกอาจารย์
ฮะ
ไม่มีเบิ้ลที่ไหน
โอ้
ไม่มีแล้วครับเบิร์
อืม
ครับจะมาจับคร่าวๆให้ครับ จับคร่าวๆให้ อันนี้อันนี้เป็นตัวมาครับนี่เป็นตัวตัวตัวที่จะผ่านครับ เป็นตัวจะผ่านอ่าถ้าเลขวิ่งก็คือเขาก็จะชอบตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ครับตัวที่จะมาครับที่ตัวที่จะมา
ครับ
ก็มาจับมาเสริมก็ใส่หนึ่งเข้าไปครับ
อืมหนึ่งเจ็ด
นี่ครับ
อืม
เก้าอ่ะ
ครับผมเนี่ย
อาจารย์
อันนี้เป็นเลข
อันนี้สูตร
โชว์เลย
ครับสูตรคำนวณครับ สูตรคำนวณ
สูตรนี้เคยประกวด
ครับ
ชนะ
ครับเนี่ยนะก็เหมือนที่ที่แล้วที่ให้หกห้าแปดไปเนี่ยนะ
อ๋อ
หกเจ็ดแปดนั่นนะนั่นนะเลขชุดเดียวกันนะครับ เลขคำนวณคือเลขนี้มันต้องผ่านครับ ต้องผ่านแล้วงวดนี้ต้องผ่าน ทุกอาจารย์เนี่ยถ้าไม่มีในนี้ก็ <laughs> ต้องมีในนี้ครับทุกอาจารย์ที่ให้เนี่ยต้องมีงวดนี้
ต้องมีงวดนี้
เจ็ด
ครับ
ต้องมี
เจ็ดเก้าแปดศูนย์หนึ่ง
ครับใช่ครับ
ค่ะแล้วอาจารย์จับให้สามตัวก็คือหนึ่งเจ็ดเก้ากับหนึ่งแปดศูนย์
นั่นนะ ครับ อ่า ครับ ครับเนี่ยเนี่ยเลขที่ที่จับงวดนี้สองตัว แต่ก็รอเลขนิมิตอ่าอย่าเพิ่งซื้อครับ
ค่ะ
ถ้าเลขนิมิตไม่เข้าตัวนี้ไม่ต้องซื้อ
ค่ะ
เรามาเปลี่ยนใหม่ครับมาเปลี่ยน
อืม
อืม
ใหม่ แต่เลขเลขมันมีเลยแหละเลขในนี้ต้องออกแน่นอน
ค่ะ
ถ้าไม่สองตัวก็สามตัวหรือหนึ่งตัวอ่าทีนี้ถ้าเลขนิมิตเลขปันไม่เข้าสามตัวนี้ก็เปลี่ยนเปลี่ยนครับ เปลี่ยนมาจับหลักใหม่
ค่ะ
จับลังไหม
จับเอาเลขนิมิตมาผสม
จ้ะ
ครับเอาเลขทำอ่านั่งขอปู่ขอเจ้าที่เจ้าทางอ่าบางทีก็มาบอกว่าเออตัวนี้ไม่ออกให้จับหลักใหม่เราก็มาจับหลักใหม่ครับ จับหลักใหม่ อันนี้เป็นแนวทางเฉยๆเป็นแนวทางที่ดึงหลักสูตร
ค่ะ
เข้ามาครับ
ก็ต้องรอโค้งสุดท้ายอาจารย์จะไปให้ปูเยี่ยมให้อีก
ครับครับรอรอรอให้
รอให้ผู้หญิง
อ่ามาเขียนให้ครับให้ให้คนเดิมมาเขียนให้
คนเดิมมาเขียนให้อีก
รอคนเดิมมาเขียนให้
จะตามอาจารย์ตลอดไหมคนที่ว่าเนี่ย ก็เป็นอะไรเป็น
สองสองงวดเนี่ยครับ
ทรงงวดแล้วงวดอืม
ครับ ก็เจ้าที่เจ้าทางสงสัยจะเป็นลูกศิษย์หลวงปู่เลยนะ
อ๋อเป็น
เป็นอะไรก็เรียกว่าผู้จัดอ่หาไอ้
นางฟ้าเป็น บริวารหลวงปู่บ่
หน้าบริวาร
แก่ไหมคะอาจารย์
ก็ไม่ไม่แก่เท่าไหร่ครับไม่แก่ดูถ้าลักษณะของคนเราก็อยู่ประมาณสักห้าสิบกว่า
เทพ เทพเทพอยู่นะ
ครับห้าสิบ
อืม
จะเป็นจะผีก็ไม่ใช่ใช่ไหมอาจารย์หรือไม่ใช่เป็นเทพไหม
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ เออจะคนเดียวกันกับที่ช่วงที่หลวงปู่สวงให้มาเฝ้าสายเปลใจมนช่วงนั้นเนี่ยนั่นนะคนนั้นน่ะ
อ๋อ
พอมาเฝ้าสายเปลจนหายดีก็หลวงปู่ส่งให้มาเฝ้า
อืม
มาเฝ้าสายเปลมาดูรักษา พอสองสามอาทิตย์เขาก็กลับไปนั่นนะคนเดียวกัน
อืม คนเดียวกัน
ครับคนเดียวกันที่หลวงปู่ส่งมา
อืม
นี่ก็เหมือนกันครับส่งมาเหมือนกัน
ส่งมาบอกเลขนี้
ครับ แต่เมื่อเมื่อคืนก็นิมิตอยู่ แต่นิมิตไม่ใช่เลขนะ
ครับ
นิมิตว่า อ่าเขาเขาโบกมืออย่างนี้เขาก็เลยเอามือล้วงเข้าไปใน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 รถในรถที่ผมขับมานี่แหละครับขับมาก็ล้วงไปว่า
ครับ
เออเขาโบกมืออย่างนี้ไอเราก็ อ่า ไม่เป็นไรเขาว่างี้ <laughs> เมื่อคืนน่ะนะเมื่อคืน
ไม่
แต่ไม่ใช่ไม่ไม่เห็นเลขนะ
บุ ทะเบียนรถอาจารย์เกี่ยวไหมเกี่ยวไหม
ทะเบียนรถอาจารย์แล้ว
เอ๊ะทะเบียนรถอะไรเนาะเนี่ยเนาะ
เก้าสามหก
เก้าสามหกอืม
ห้าเก้าสามหก
ห้าเก้าสามหกเออ
ค่ะ
ห้าเก้าสามหก
เออห้าเก้าสาม
อาจารย์ลองเขียนไว้ข้างหลังเผื่อเป็นถูกวันนี้ใครจะไปรู้เนาะ
อ๋อ
เลขประจำวันเนี่ย
ห้าเก้าศูนย์หกเอ้ยห้า
ห้าเก้าสามหก
ห้าเก้าสามหก
เออห้าเก้าสามหกอันนี้ อันนี้ทะเบียนรถเฉยๆ
มันเป็น
หนู
ทะเบียน
ครับ
จำแม่นมากเลย
รถเด้อนะครับเป็นทะเบียน
ครับ
ทะเบียนของอาจารย์
รถเฉยๆนะครับ
ห้าเก้าสามหกเนี่ยทะเบียนรถอันนี้ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้อาจารย์เขาขับรถได้แล้วก็ไปไหนได้เอา
ทะเบียนรถ ครับอันนี้ก็ ไปซื้อลอตเตอรี่เอาครับ
อืม
นั่นแหละ
เพื่อสุด
สี่ตัวนะอาจารย์เนาะ
ครับนั่นแหละก็
อันนี้ทะเบียนรถห้าเก้าสามหก
ครับก็รอสรุปสรุปครับรอสรุปอย่างเดียวครับ
ห้าเก้าสามหก
ค่ะ
นั่นนะแน่นอนสรุปนะนะมันจะได้น้อยหาง
ทะเบียนรถ
ค่ะ
อันนี้คือฝัน
ครับ ครับอันนี้เลขฝันว่าเขาไปล้วงในรถนะ
ลวงในรถอืม
หน้าครับล้วงไปก็โบกมืออย่างนี้โบกมือใส่
ปกติไปล้วงในไฮเอาเลขอันนี้ไปล้วงในรถนะก็เลย
อืม
ครับในรถครับ
เอาทะเบียนรถไปก่อน
อ่าทะเบียนรถอันนี้
อืมนะครับ
ทะเบียนรถที่ขับมาครับนั่นแหละกลับไปพิจารณาดูครับ
รถก็ข้างหลังก็มีรูปหลวงปู่สวงด้วยนะคะ
ครับอ่ามีมีครับ มีมีรูปหลวงปู่สวงอยู่นั่น
เสื้อไซก็มีหลวงปู่สวงนั่นนี่
ครับใส่แค่ปู่สวง
อืม
ใส่ทั้งอาจารย์ทั้งแม่ด้วย
อ๋อ
ครับ
ใส่
อ่า
สายหลวงปู่สวง
ไปไหนจะใส่หลวงปู่สวงอย่างเดียว
รู้เลยนะคะว่าเดินตามรอยหลวงปู่สวงนะคะ
ครับรู้เลย ครับ นั่นแหละก็ไปทุกที่นะครับ
พอดีไม่ได้ว่าจะตามไปที่บ้านพอดีอาจารย์มาที่
อ่ามาที่ที่นี่
สถานที่หลวงปู่สวงเหมือนเดิมมากระท่อมหลวงปู่เลยนี่
ครับก็ ก็ถ้ำท่านก็อยู่ด้านบนนะมั้งสมัยก่อนเคยเคยมาอยู่ครับถ้ำนี้เคยมา แต่ก็จำไม่ได้แล้วเพราะนานแล้วก็เดินลัดไปนู่นไปบ้านรุนไปนู่น ครับ สมัยก่อนลัดตามตามตะเข็บชายแดนนะครับสมัย
อืม ค่ะ
อ่ารู้ระเบิดเยอะแต่ก่อนครับ แถวนี้ระเบิดเยอะ ทุกวันนี้ก็ยังอยู่มั้งผม
ครับ
ยิงกันตุ้มตามตุ้มตามอยู่เสมอครับ
ค่ะ
พนมจันทรา
ครับเนี่ยนะก็ ต้องผ่านนะครับเลขนี้ผ่านแน่นอนร้อยเปอร์เซ็น
ผาแน่นอน อ๋อ
ครับร้อยเปอร์เซ็นเลย
อันนี้เป็นบนหรือล่างอาจารย์เนี่ยตัวนี้
ครับ อาจจะเป็นบนอย่างเดียวนะผมจะทำสูตรบนนะแต่บางทีมันก็มาล่างก็มี
เป็น บนอย่างเดียวเนี่ย
ค่ะ
แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นบน
ครับทำบนอย่างเดียวครับ
สูตรบนอ่ะ
ครับทำบนอย่างเดียว แต่ตัวตัวเก่งผมก็นี่แหละตัวนี้แหละยืนนี่แหละในสูตรมันนะ
อืม
นั่นนะเจ็ดกับแปดตัวตัวยืน แล้วก็ตัวรองมันก็คือศูนย์กับหนึ่ง
ศูนย์กับหนึ่งอ๋อ
ครับนั่นแหละตัวตัวรองมัน ครับแต่ถึงเอามาประกบประกบใส่เอาครับนั่นแหละ
ค่ะ
อืมได้ก่อนใครเลยครับ อ่ะ
อันนี้ก็คือสูตรคำนวณเนาะของอาจารย์นะคะ
ครับ ครับสูตรคำนวณเลขสมาธิยัง
ค่ะ
เลข
เลข
เลขนั่ง
สมาธิ
ออกปุ๊บคำนวณได้ปั๊บเลยนะคะ
ได้เลยครับได้เลย
ครับ อ่ะ ต้องรอลุ้นเลขโค้งสุดท้ายกับอาจารย์อาจารย์ยังไม่ไปไหนง่ายนะก็ตามตลอดเลยครับ
ยังยังครับยังอยู่เดี๋ยวไปโน่นอีก
ค่ะ
ไปที่อะไรนะนะกระท่อมนู่นนะไอ้
เอ่อ ตำหนักของช่างจรวด
โอตำหนัก โอตำหนักช่างจรวดตำหนักปู่องค์ดำเซนสิริจันทรา
อ่า ครับนั่นนะ ครับ ได้เดี๋ยวจะไปให้ท่านเหยียบให้อีกเผื่อ
ค่ะ เหยียบอยู่หมัดเลยเนาะอาจารย์
นะเหยียบอยู่เลย
ค่ะ
นะ
แน่นอนอาจารย์นะ
อ่าเหยียบอยู่ แล้วก็เห็นโอ้มีแต่เลขสี่เนาะมันลอยเต็มไปหมดก็ว่าเอ๊ะมันจะเบิ่นเออเลขสี่สี่นี่ มันก็เบิ่นจริงๆล่าง
ค่ะ
ครับที่นี่ก็มีตำหนักปู่องค์ดำเหมือนกันอาจารย์ที่นี่เหมือนกันเลย
อ๋อครับผมอืม
ปู่องค์ดำแสนสิริจันทราเนี่ย
อ่านั่นนะ
ครับมีปู่องค์ดำอยู่ แสดงว่าปู่เรียกให้มาที่นี่ไม่ต้องไปนู่นไกลเกิน
ครับอ่านั่นแหละก็เลยมานี่แล้วก็มาโดยไม่ได้นัดหมายดูทีละ
อยากจะมาก็มาได้เลยนี่เนาะ
มาแบบยังไงวะ
สายฟ้าแลบ
อีกคนหนึ่งไปบ้านอีกคนหนึ่งมา สวนทางกัน
ไปไปเคาะประตูบ้านแล้วอาจารย์อยู่นี่อ๋อ
อืม ไปเคาะประตูบ้านเนาะ
โอ้
นั่นนะ
ครับ อาจารย์สรุปก็คือนี่นะเอาประมาณนี้ก่อนเนาะ
ครับผมนี่นะครับเอาแค่นี้ครับ
อ่ะ
ไปพิจารณาดูก่อน เดี๋ยวรออันนู้นแหละครับ ใกล้ๆใกล้ๆจะรอเลขนิมิตเลขฝันเลขนั่งเลขสมาธิเผื่อเข้าตัวไหนเดี๋ยวจะจับอีกทีนึง
จำให้ไม่ต้องเยอะ
ครับอันนี้ก็เอาไปดูก่อนครับ ไปฝันก่อน
เอาไปฟันก่อนเผื่อใครใครชอบก็จัดเนาะ
ครับฝันก่อน ใช่ครับนั่นแหละแต่แต่เลขสูตรเนี่ยมันมาแล้วล่ะเจ็ดกับแปดงวดนี้
แต่
แล้วก็รองศูนย์กับหนึ่ง
อืม
อ่าเจ็ดกับแปดรอง
ครับ
ค่ะ
ศูนย์กับหนึ่งครับงวดนี้
ถ้าใครไม่ชอบเลขสูตรก็เลขฝันอาจารย์เมื่อกี้นี้เอา
ครับ
หาให้ดูนิดหนึ่งอาจารย์เลขฝันอ่ะเผื่อใครไป
ขอฝันอ่าไอ้รถน่ะนะ
ครับทะเบียนรถอาจารย์ดูหน่อยนะครับ
ทะเบียนรถมันอะไรเนาะ
เขาไปล้วงรถอ่ะ
อืมเขาไปล้วงรถ
ไปล้วงรถนะไม่ได้ล้วงปิงปองนะล้วงรถนะครับ
นั่นนะก็มีผู้ชายครับเมื่อคืนผู้ชาย
อ๋อไปล้วงรถ
ผู้ชายก็อายุก็ประมาณสักห้าเจ็ดสิบกว่ามั้งครับเจ็ดสิบกว่านี่แหละ
อืม
ครับไปเขาก็ไปทำอย่างนี้ทำงี้แล้วก็ก็เอามือล้วงเข้าไปล้วงไปเขาก็ไปทำอย่างนี้อีก
อืม ล้วงเข้าไป
อืม
ไป
อ๋อ
แต่ไม่ได้เอาอะไรใช่ไหมคะ?
ทำ ไม่ได้เอาอะไรครับ ไม่ได้เอาอะไรเลย
อืม
อืม โอ้หาไม่เจอแล้ว
อืม หาไม่เจอครับ
เอาไม่ติดกันเลย
5936 นะคะทะเบียนรถนะคะ
อ่าห้าเก้าสามหกครับห้าเก้าสามหก
อ่ะ
หาไม่เจอแล้วค่ะนี่
หายไปโอ้
นู่น
เนี่ย
นี่เอาหายไปเออ
มาแล้ว
นี่นี่
เนี่ยทะเบียนรถอันนี้
อ่ะใครชอบไปจัดเด้อนะครับ
ครับทะเบียนรถ
ห้าเก้าสามหกนี่สามหกนี่คนตามเยอะแต่ยังไม่มา
ครับเนี่ยทะเบียนรถอันนี้ ครับเอาไปซื้อลอตเตอรี่ดูครับเสี่ยง
ค่ะ
ดูนะครับถ้าใครไม่มีเลขลอตเตอรี่ซื้อก็ลองดูเด้อนี่ครับ
ลอตเตอรี่
ซื้อไว้ก่อนเผื่อ
ครับ
ครับ ก็ ขอบคุณอาจารย์นี่มากด้วยครับ ผมอ่ะอาจารย์สาธุสาธุเด้อครับ
ครับ ครับก็ขอให้ติดตามอ่าเฮดมณีและก็ขุมทรัพย์พญานาคครับ
จ้ะ
เดี๋ยวก็จะไปอีกนะครับ ไปอีกรอ รอใกล้ๆรอให้ได้เลขก่อนแล้วจะไปให้ปู่ที่นงก็เหยียบให้อีกครับ
ครับ
ค่ะ
อ่า เหยียบให้อยู่เลย
จ้ะ
ครับ FC รอ
ขอให้ให้แน่นอนก่อนถึงจะไปครับ
จ้ะ
นั่นแหละรอรอนิดนึง
ครับ
<laughs> รอนิดนึงครับผม
ครับ ขอบคุณ
จ้ะ
ครับ
ครับอาจารย์ครับผม สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ